อย่าไปเลยบางกอกจะบอกให้
อย่าไปอย่าไป อย่าไปเลยล่ะ
พี่เคย
มาบ้านเฮา มาซอยอีเม เฮ็ดให้เฮ็ดนา เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย อยู่บ้านเฮาเด้อ อีลา
สองคนครับมีที่ว่างไหมฮะ เชิญเชิญครับเชิญเชิญอยู่ เชิญเลยครับเชิญนะครับ
ที่ว่างอยู่
คุณทหาร
ว่าไงคุณม้าลาย
ประสานให้ผมหน่อยนะฮะ
ได้ค่ะ อย่าไปเลยบางกอกจะบอกให้ พี่เคยไป
ผมให้คุณประสานไม่ใช่แหกปากร้องคนร้องอยู่นี่
ไม่เสียงกำลังมา
โอ้โหมีที่ว่างไหมครับ เชิญครับเชิญเชิญ
ไม่ได้เรื่องทั้งตัว ไอ้นี่ก็เรื่องมาก ประสานเองประสานเองไอ้ทิศ เดี๋ยวใส่แว่นก่อน คนประสานต้องสร้างจุดเด่นให้ตัวเอง
ครับ
โอ้โห มันหล่ออะไรขนาดนี้ ลองมาสิหนุ่มเอ้ย เดี๋ยวประสานให้
อย่าไปเลยบางกอกจะบอกให้
ไอ้เฮียไอ้สัตว์ ไอ้เฮียไอ้สัตว์
พี่เคยไป มาแล้วน้องแก้วเอ้ย
มันบ้าอำนาจ ไอ้เฮียไอ้สัตว์
ไอ้หน้าส้นตีน ใส่แว่นแล้วกวนส้นตีนนี่จริงๆ
เอามีที่ว่างไหมครับ
เชิญครับเชิญครับเชิญนะฮะเชิญนะครับ
ไอ้ความจริงผมไม่อยากจะออกหน้าออกตานะครับแต่ว่าในเมื่อมันไม่มีใครประสานได้ก็ต้องเป็นผม
โอเคถ้าจะประสานให้เพลงนี้จะสละสลวยมากเลย
ขอหลอกก่อนได้ไหมครับ
เอาแว่นให้เขา
ไม่ต้องผมมีฮะ
อ๋อ
อุ้ยคนพ่อคนแม่หล่อมาเลยมาล่า
แว่นหรือคุณ
แว่นฮะ
โอ้โห
แต่ตกใจ
ตกใจ
ไอ้นี่ไม่ได้ได้มาง่ายๆนะฮะ
ได้มาที่ไหน
อังกฤษ
ไปทำอะไรที่นั่น
ไปช่วยเขาประสานเสียงเขาให้มา
ใครให้มา
ลิสจอนนั่นน่ะ
ฮะ
จอน
อะไร
ก็จอนนั่นแหละ
จอนพาวลอต
นั่นนักบอล นี่แล้วจอนพาวลอต นี่แต่แพลอต
ได้ไหม
เผาหลอดได้โอเค
ไม่แว่นน่ะได้ไหม
ได้แล้วได้มาแล้วฮะได้มาแล้ว
อ๋อครับครับครับ
เชิญครับ
อย่าไปเลยบางกอกจะบอกให้
เดี๋ยวผมประสานตอนไหนอะ เมื่อกี้ไปยืนไม่ได้ฟังเลย
ใส่แว่นใหญ่ไม่น่าโง่เลย พอ จะบอกให้คุณก็สว
สวมเลย
มเลย
พอพี่เสร็จปั๊บผมสวม เขาจะจับได้ไหมมันคนละขนาดกันนะ ฮะ มันต้องไวนะถ้าช้าไม่ได้เลย ไว
ไม่รู้ว่าผม
พอพี่เสร็จปั๊บผมสวมปั๊บ อย่าเปิดไฟนะเปิดไฟเป็นเรื่องเลยนะน่ะต้องพลิก ใครจ่ายเงินเนี่ยพี่สเวทอ่ะ
เออ อืม เออ
จะเอานะเอาตกลงเราเอานะ
อ่า อืม อย่าไปเลย บางกอกจะบอกใคร
เดี๋ยวพี่ แล้วเนื้อภาษาผมร้องไง
อย่าไปอย่าไป
อ๋อตกลงว่า ไม่ไปไม่ให้ไป
ไม่ให้เขาไป
ในเนื้อเพลงอะนะใจเราเนี่ยแบบไม่ให้ไปอย่าไปอย่าไป
อย่าไปอย่าไป
แต่มันจะไป
อืม
มันจะไปบางกอกเนี่ยนะแต่เราบอกว่าอย่าไปอย่าไป
อ่า อ่า
แล้วทำไมเราไม่ให้มันไป
กูจะไปรู้พี่แจ้เขาเหรอ เขาเป็นคนร้องไปถามเขาอาจจะรู้ดีกว่ากูมั้ง
ผมอยากจะเข้าใจเนื้อเพลงเวลาร้องจะได้ใส่อารมณ์เพศ
คือความหมายเนี่ยเราเป็นผู้ชายไปเคยไปบางกอกมาแล้วรู้ว่าบางกอกเนี่ยมันทรมานขนาดไหนมีคนดีคนเลวคนอะไรไม่อยากให้สาวบ้านนอกคอกนาของเราเนี่ยไปเกือกกลัวไปรู้จักคนบางกอกไม่ให้เข้าไปกันแล้วกัน
เราเป็นคนบ้านนอก
เรา
สาวก็เป็นบ้านนอกสาวก็เป็นบ้านนอกด้วย
แต่เราเข้าไปกรุงเทพก่อนแล้ว
แล้วเรากลับมาตอนนี้เราอยู่กับสาวเนี่ย สาวจะไป
จะไป
เราดึงไว้ไม่ให้ไป
ไม่ให้ไป
ดึงไว้
แขนเดียวก็ได้
คือจะไปแต่เราไม่ให้ไป
ครับ
ดึงนะ
มันดึง
ห้ามไปนะอ้าวขอสองหม้อเลยทีนี้
อย่าไปเลยบางกอกจะบอกใคร
ตกลงว่าเราไม่ให้ไปใช่ไหมเนี่ย
ไปเลย ไปเลย มึงไปพร้อมแว่นพร้อมถาดกูเลย มึงถามอะไรกันเนี่ยมึงถามแกล้งเขาไหมอู้กูถามจริงๆ ไปเลยไปซ่อมแว่นมึงไป ก็จะฟังเพลงนี้ก็เสียความรู้สึกไหมเนี่ยคนนั่งฟังกี่คนมาแล้วเนี่ยที่คอยมาประสานเนี่ย มึงแกล้งก็ต่างหากเนี่ยมึงแกล้งเขาทุกเรื่อง ถ้ามึงประสานมันก็จบเพลงไปตั้งนานแล้ว ไม่ได้เลยเสือกเสลอเพลงพ่อเพลงแม่เหรอมีสวมมี หลบมีทั้งข้างมีดึง
ดุเหลือเกินนะดุเหลือเกินนะ
อุบาท จะไม่อุบาทได้ไงไม่
มึงอะดุเหลือเกิน
ดู ไม่ดูได้ไงล่ะโจ๊ก
โอ้โหตั้งแต่คนเตี้ยมีอำนาจเนี่ยมึงซ่าขึ้นเยอะนะชาลี
ยุคใครยุคมันเว้ย ยุคเราเราก็เอาไว้ก่อนใช่ไหม พี่ร้องไปเลยเดี๋ยวผมประสานให้จบเพลงไปเลยพี่
บอกเขาไปนั่น
จริงๆเพลงนี้ก็เชียร์กันลืมที่บ้านผมอ่ะ
อย่าไปเลยบางกอกจะบอกให้
อย่าไปอย่าไป อย่าไปอย่าไป
พี่เคยไป มาแล้วน้องแก้วเอ๋ย
อย่าไปอย่าไป อย่าไปบ้าเฮ้ย ไปใส่ไปใส่ ไปหาเลย ไปหาหัวดอม เบลอ
ที่ว่างฮะที่ว่าง
ตรงไหนว่าง
ที่เก่าที่เก่า
เก้าอี้เขาว่าเปล่า
เป็นไรหรอกผมยกให้คุณแล้ว โอ้ไม่ต้องไม่ต้อง